โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง kawtom Channel กันนะครับผมหน้า R5 นะครับเราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมที่เราแนะนำกันประจำนะครับผมนะก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยส่วนไตเนี่ยจะไปเน้นแบบทำคลิป short ซะมากกว่านะครับช่วงนี้นะครับก็คลิปเต็มเนี่ยค่อนข้างจะลงน้อยขึ้นแล้วนะครับผมนะแต่จะพยายามแบ่งเวลานะครับมาทำในส่วนของตรงนี้ให้นะครับผมนะโอเคเราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของตัว Tel'annas กันดีกว่านะครับ Tel'annas นั่นเองเนาะ Tel'annas เป็นตัวละคร carry ที่ผมมองว่ามันเล่นในทุก patch จริงๆนะครับตัวละครมันเป็นตัวที่มือใหม่เล่นง่ายมือใหม่เล่นดีตัวละครมันเล่นดีนะครับ damage เติมไวนะครับขอแค่อย่างเดียวขอแค่มันได้ยิงนะครับขาตายเป็นเรื่องประเด็นของมันแต่ ถ้าตัวมันได้ยิงตัวมันจะเป็นตัวละครครับที่ทำ damage โคตรเวอร์ผมใช้คำว่าโคตรเวอร์เลยนะครับโคตรเวอร์เลยนะครับเพราะนั้นเรามาดูกันดีกว่า skill พื้นฐานของตัวละครของเขามีตัวอะไรบ้างแล้วก็มี skill อะไรกันบ้างนะครับผมนะ passive ครับเริ่มเกมมานะครับเกลนะนะครับจะมี damage เพิ่มขึ้น 8% ครับก็พูดง่ายๆครับ damage ตัวเขาจะแรงขึ้น 8% นั่นหมายความว่าถ้าเรายิ่งเวลมากขึ้นถ้าเรายิ่งมีของโจมตีกายภาพมากขึ้นนะครับมันจะเอาตรงนั้นแหละ 8% เนี่ยมาเป็น damage เพิ่มขึ้นให้กับตัว Tel'annas นะครับก็พูดง่ายๆครับตัวนี้ damage แรงกว่าชาวบ้านชาวบ้านชาวห้องเขานะครับ 8% นะครับ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งจะเป็นการนะครับจะเป็นการยิงนะครับจะเป็นการกดแล้วก็ยิงแบบยิงมหาศาลเลยนะครับยิงแบบนอกระยะได้ครับเนี่ยครับกลางอาณาเขตแล้วก็ยิงตุ้มตุ้มตุ้มนะครับถือว่าเป็น damage ที่ดีนะครับสมัยก่อนมันเป็น damage เวทด้วยเวทสามารถติดได้ครับก็เป็นเทลช่วงโกงนะครับแต่ตอนนี้ก็ balance ดีขึ้นแต่ถามว่าแรงขึ้นไหมแรงเวอร์นะครับใช้ว่าแรงเวอร์นะครับ skill 2ครับจะเป็นการปล่อยธนูไป1ชุดครับแค่นั้นเองครับไม่เป็นไรครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กับเรานะครับ skill นี้สามารถใช้เช็คพุ่มได้นะครับถ้าเรายิง skill นี้ไปตอนที่อีกฝ่ายอยู่ในพุ่มนะครับและถ้าเรามีสถานะวิ่งเร็วมากขึ้นมันจะมีคำคำนี้มันจะมีคำคำนี้โผล่มาครับคุณผู้ชมเนี่ยคำคำนี้คำตรงนี้เนี่ยครับเนี่ย move speed เนี่ยถ้าคำนี้โผล่มาตรงหน้าจอเราครับนั่นหมายความว่ามีศัตรูอยู่ในพุ่มนะครับ skill นี้ก็เอาไว้เช็คพุ่มได้ทำให้เราสามารถยืนเลนได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ ulti ครับ Arrow of Chaos นะครับจะเป็นการยิงครับยิงธนูไปนะครับแล้วก็ knock back อีกฝ่ายไปข้างหลังพร้อมกับ stun อีกฝ่ายนะครับถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับผมบอกแล้วว่าเป็น skill ที่ดีนะครับคือถ้าดูเผินๆเนี่ยเทียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ ครบเครื่องในเรื่องของคำว่า carry นะครับถือว่ามันดีอ่ะแต่ว่ามันขาตายนะครับแต่ว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างครับที่เมื่อเราปรับปรุงเรื่องการเล่นเราหาจุดการยืนที่มันดีขึ้นตัวละครนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่มันเก่งนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเก่งมันเติม damage ดีนะครับผม เซตไอเทมของ Tel'annas นะครับเท่าที่ผมเคยลองมานะครับตอนนี้ไม่ได้ที่ผมลองหรอกตอนนี้ผมเล่นใน stream ผมเจอเซตไอเทมที่โดนใจผมว่ะโดนใจผมแบบโดนใจมากเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมเล่นตามนะครับแต่ว่า อยากจะแนะนำเพื่อเป็นแนวทางให้เฉยๆครับ ถ้าเอาแบบเดี๋ยวผมดูที่พลังแฝงก่อนพลังแฝงนะครับพลังแฝงก่อนพลังแฝงผมแนะนำให้เล่นเซตนี้นะครับถ้าคุณจะเล่นเป็นเซตแบบรวยเร็วขึ้นเงินฟาร์มไวขึ้นทำให้เทลเกิดไวขึ้นผมก็แนะนำเป็นเซตนี้ครับแต่ที่สำคัญผมแนะนำครับว่าให้เอาหนังสือนี้ไปด้วย หนังสือนี้ห้ามขาดเป็นอันขาดนะครับห้ามขาดเลยเด็ดขาดนะครับสำหรับตัวหนังสือนี้หนังสือนี้มันจะทำให้ไอเทมอัตราคริของเราเนี่ยมันเพิ่มอัตราคริมากขึ้นนะครับเพราะนั้นห้ามขาดเลยเป็นอันขาดนะครับผมนะห้ามขาดเลยถ้าอยากเล่นรวยให้เล่นเป็นเซตที่เอาพลังแฝงที่มันรวยเร็วขึ้นแต่ถ้าอยากเล่น damage นะครับก็ให้เอาพลังแฝงที่มันเป็นในส่วนของเนี่ยครับ Curse of Death นะครับเนี่ย Curse of Death หรือไม่ก็ในส่วนของนกกระจิบนะครับผมนะแค่นั้นเองนะครับ ส่วน rune นะครับ rune เราเป็น rune ความแรง cri ครับ Rampage 10ครับ Speed 10แล้วก็ Dragon Claw 10นะครับเราจะเอา rune มาตรฐานของตัว carry นะครับความแรง critical 36% นะครับส่วน flicker เป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานของตัว Tel'annas เลยนะครับที่ต้องเอา flicker มาเพื่อที่จะเราจะได้เข้าออก fight ได้ครับส่วนเนี้ยก็เอาไว้ flick หนี flick อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะมาดูที่ไอเทมครับไอเทมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะเห็นสมรภูมิครับเริ่มมีการเล่น Broken Spear มากขึ้นครับเนี่ยเซตเนี่ยครับเซตเนี่ยครับเซตเนี่ยกดมาเลย เริ่มมีการใช้ Broken Spear มากขึ้นนะครับทำไมธนูเนี่ยเริ่มไม่มีความนิยมแล้วทำไมทารอนเริ่มไม่มีความนิยมกับตัว Tel'annas แล้วนะครับผมนะนี่แหละครับคือประเด็นที่ผมจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับผมนะ ตัว Tel'annas นะครับถามว่าเนี่ยผมลองเอา damage ไปเทียบกันนะ damage ไปเทียบกันระหว่างเซตไอเทมที่ออกธนูกับเซตไอเทมที่เซตไอเทมที่ออกธนูมันจะออกประมาณนี้ใช่ไหมนะที่ผมเคยแนะนำเนี่ยมันจะประมาณนี้ใช่ไหมครับผมลองเอาเซต damage นี้ไปนะครับเซต damage นี้มันเติม damage ช้าครับเติม damage ช้ามากเลยครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น Broken Spear ล่ะเปลี่ยน Broken Spear เนี่ยผมเคยลองนะครับผมไม่เคยลองเมื่อกี้ผมไม่เล่นมานะครับถ้าผมเปลี่ยนเป็น Broken Spear แล้วก็ขึ้นเป็นดาบแดงเลยเนี่ย Tel'annas จะเป็นตัวละครครับที่ scale damage เปลี่ยนไปเลยครับกลายว่าจากตัวที่มัน late game มากๆเนี่ยกลายว่าตัวมันมาเก่งตอนกลางเกมแล้วก็ต้นเกมมากขึ้นครับผมเคยลองเอา Broken Spear เนี่ยมาออกต้นเกมนะเนี่ยผมเคยออกของแบบเนี้ย ผมเคยลองออกของแบบนี้ครับกลายว่า Broken Spear ทำให้ตัวละคร Tel'annas เนี่ยซอยแรงขึ้น damage ของ skill หนึ่งโคตรแรงนะครับเพราะว่ามันมีเจาะเกราะต้นเกมทำให้ damage มันแรงขึ้นถึงแม้จะไม่มี damage cri แต่ cri ตรงนั้นมันกลบด้วยเจาะเกราะของ Broken Spear ครับเพราะฉะนั้นผมจะมาแนะนำคุณผู้ชมวิธีการออกของเทลแบบใหม่นะครับแบบใหม่เลยที่ผมเพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะรองเท้าตีไวนะครับต้นเกมเราออกรองเท้าตีไวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยว late game เราค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้ากัน DC นะครับ ผมแนะนำครับว่าให้ออกเป็นในส่วนของต้นเกมนะครับเจาะเกราะเล็กแค่นี้ก็เพียงพอเลยสำหรับ Tel'annas ต้นเกมเจาะเกราะเล็กแค่นี้คุณก็จะซอยแรงๆครับผมนะต่อไป มาออกของเป็นดาบ critical เมื่อคุณได้ดาบ critical แล้วคุณค่อยวนนะครับ คุณค่อยวนกลับมาใหม่ครับเป็นในส่วนของ Broken Spear และเมื่อได้ Broken Spear นะครับผมนะคุณดูเกมครับ ถ้าเกมมันทรงๆนะครับ รู้สึกว่าเราโดน CC บ่อยไปนะครับ เรามาออกเป็นกรงเล็บครับ แล้วค่อยเปลี่ยนรองเท้าธรรมดาเป็นรองเท้ากัน CC นะครับ แต่ถ้าเกมมันรู้สึกว่าเกมมันยังโอเคอยู่นะครับ เกมมันยังโอเคอยู่นะครับ แล้วของไอเทมคุณยังเป็นแบบนี้ ผมแนะนำครับว่าถ้าคุณเก็บเงินได้ดี คุณเก็บเงินโคตรรวยนะครับ ผมแนะนำครับว่าออกดาบแดงไปเลยครับ ออกดาบแดงไปเลย ออกไปเลยครับดาบแดงครับ เพราะว่ามันจะเติม damage แรงให้กับ Tel'annas มาก ถึงแม้จะตีช้าหน่อย แต่ถ้าได้เติม damage มันจะเติมดีมาก แล้วค่อยมาออกธนูนะครับ และเมื่อคุณออกธนูเสร็จ Broken Spear ความจำเป็นก็จะน้อยลงนะครับ แล้วคุณก็มาวนเป็นออกเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นออกเป็นในส่วนของกรงเล็บ หรือว่าออกเป็นในส่วนของธนู หรือว่าออกเป็นในส่วนของอย่างอื่น ก็เป็นได้ครับ อะไรพวกนี้มันก็ออกได้หมดนะครับ แต่หลักๆเลยคืออย่างที่ผมบอกครับว่า Broken Spear เริ่มมีความสำคัญกับเทลใน patch นี้มากๆครับ เพราะนั้น Broken Spear คือ key หลักที่คุณจะคอยเติม damage ให้เทลเนี่ย damage มันเวอร์มากขึ้นเพราะนั้นลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะกันนะครับในส่วนของการแนะนำรูนพลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของตัว Tel'annas ในปี 2024 ล่าสุดของ patch นี้เลยนะครับ patch ของเดือน มกราคมวันที่ 27 ของเดือนมกราคมปี 667 นะครับผมนะก็ ลองเอาเซตไอเทมพวกนี้ไปเล่นกันดูนะครับ อาจจะแนะนำไม่ได้เต็มที่อาจจะแนะนำไม่ได้จุใจ อาจจะแนะนำไม่ได้แบบว่าถูกหลักหรือว่าของใครก็ตามนะครับ อันนี้เราเอามาจากประสบการณ์ที่เราเล่นกันตรงๆเลยนะครับ ที่เราเล่นกันมาจริง ๆ เลยครับว่าเราเล่นเทลใน stream เนี่ยเราเล่นกันยังไงครับเนี่ยไหมผมก็ออกมา damage ที่ผมทำได้ก็ดีนะครับเห็นไหมเนี่ยพอผมลองเล่นดูครับผมมีการออกทารอนบางเกม ผมมีการออกกรงเล็บบางเกม damage ที่ผมทำได้ก็ทำ damage ดีนะครับทำ damage ได้แบบว่ามันเวอร์นะครับใช้ว่ามันเวอร์เลยครับเวอร์แบบเวอร์เลยครับทำในส่วนของการแนะนำรูนพลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของ Tel'annas นะครับผมนะก็ลองไปเล่นกันตามดูครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นว่าผมจะไปทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ตามกดติดตามคุณบ๊ายบายไปเจอกันครับผม